ครับตอนนี้ผมก็ได้มานั่งอยู่กับท่านพลตำรวจโทภานุเกิดลาภผลนะครับท่านเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยววันนี้เราก็พาท่านมาพบปะประชาชนนะครับ
ครับ
ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับนโยบายและงานต่างๆที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้ดูแล
ครับ
ด้านการบริการประชาชนซึ่งมีทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศ
ครับ
ที่จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ ครับท่านครับ ตอนนี้ที่ท่านมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยครับท่านมีนโยบายต่างๆที่มอบหมายให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาไปดูแลการบริการในด้านไหนบ้างครับ
เนื่องจากตรวจคนเข้าเมืองนะครับเป็นเหมือนว่าเป็นประตูประเทศดีกว่านะครับเรามีทั้ง
ครับ
ประตูทางอากาศนะครับทางบกและทางน้ำ
ครับ
นะครับ คนต่างชาติที่เข้ามาประเทศไทยเราเนี่ยจะเจอเจ้าที่ของรัฐคนแรกคือเจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนะครับฉะนั้น
ใช่ครับ
เราก็จะมีหน้าที่สองส่วนในการคือส่วนการบริการ
ครับ
ทำยังไงให้เขาเข้ามาด้วยความสะดวกสบายประทับใจ นะครับอีกส่วนหนึ่งคือ ด้านเรื่องความมั่นคงประเทศนะครับทำไงเราจะไม่ให้คนที่ไม่ดีเข้าประเทศเรา
ครับ นั่นเลยครับ
นะครับนะครับแล้วก็ถ้าหลงเข้ามา ทำไงจะให้เขาออกไป
ครับ
นะครับจัดการเรื่องนี้คือเป็นหน้าที่หลักของเรา
ครับ
นะครับออนอกจากหน้าที่เรื่องการบริการ การความมั่นคงแล้วเนี่ย หน้าที่ของตำรวจตมอีกส่วนหนึ่งคือหน้าที่เป็นตำรวจเหมือนกัน
ครับ
นะเป็นตำรวจด้วยเป็นหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองด้วยเราก็ต้องดูแลเรื่อง เอ่อคนไม่ดีที่มาพักอาศัยอยู่บ้านเราก็ต้องถูกเจ้าที่ตรวจคนเข้าเมือง ควบคุมกำกับดูผลักดันออกไป
ผลักดันออกไป ครับ
คนที่มาค้ายาคนที่มาหลอกลวงพี่น้องชาวไทยคนที่มาตั้งแก๊งลักทรัพย์เนี่ยพวกนี้ต้องต้องออกไปโดยเจ้าที่ตำรวจท้องที่ด้วยเจ้าที่ตำรวจคนเข้าเมืองด้วยนะครับที่เหลือก็จะตรวจคนเข้าเมืองก็จะทำหน้าที่เหมือนเหมือนตำรวจทั่วๆไปนะครับหลักๆคือดูแล คนที่เขาเข้าบ้านเรา พอเข้ามาบ้านเราแล้วเนี่ยก็ต้องกำกับดูแลเขาอยู่ครบเก้าสิบวันนะก็ต้องมาขออยู่ต่ออะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูแล
อืม
เขาไปอยู่ที่ไหนเขาต้องแจ้งเรานะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่หลักๆของเราครับครับ
ครับ ครับ แล้ววิสัยทัศน์ในการทำงานของท่านเป็นไงบ้างครับ
เออเนื่องจากเราเป็นประตูของประเทศนะครับ ฉะนั้น การทำงานของเราเนี่ย มันนับวันมันจะมากขึ้น
ครับ
แล้วยิ่งเรามุ่งเข้าสู่สมาคมอาเซียน
ประชาคมอาเซียนครับ
งานก็จะยิ่งเยอะอีกหน่อยเหมือนว่าพรมแดนเราเหมือนจะถูกถูกถูกถอนออกไป
ครับอย่างสมมุติว่าอย่างเมื่อก่อนมีกำแพงฝางกั้น
ให้เขาออก ฮะฮะ
เดี๋ยวอีกหน่อยก็กำแพงเหล่านั้นจะหายไปหมดผู้คนก็จะเข้ามา
หายไป นะฮะฉะนั้นงานท้าทายของเราคือ คน จะใช้บริการมากขึ้นทำยังไงคนเรามีจำกัดตมก็มีแค่
ใช่ครับ
สามพัน สี่พัน คน
ครับ
เราก็ต้องงานท้าทายคือต้องเอาเทคโนโลยีมาช่วยให้มากนะครับ
ครับ
เอาเทคโนโลยีมาช่วยมากเอาเทคโนโลยีมาปั๊บเนี่ยคนของเราก็ต้องพัฒนาให้เขา ใช้เทคโนโลยีให้ได้
ครับ
นะครับ ภาษาสากล ที่จะใช้ในการติดต่อสื่อสารก็ต้องต้องเป๊ะเจ้าที่ตมต้องเป๊ะนะครับไม่ใช่ภาษาอังกฤษภาษาเดียวละ
ใช่ครับ
อีกหน่อยเข้าสู่อาเซียนแล้วคนที่อยู่ทางพรมแดนทาง กัมพูชาต้องเป็นภาษาเพื่อนบ้านด้วย
กัมพูชาด้วยครับ
คนที่อยู่ทางพรมแดนมาเลภาษามาเลก็ต้องเป็นคนที่อยู่ทางพรมแดนพม่าต้องเป็นภาษาพม่า
ครับ
ส่วนพรมแดนลาวไม่ต้องนะครับ ใช้ภาษาเดียวกันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งท้าทายซึ่งหน้าที่ของวิชาคือต้องพัฒนาเทคโนโลยี ให้
อย่าง
มากำกับดูแลเรื่องนี้ได้
อย่างที่ท่านผู้บัญชาการพูดเมื่อสักครู่ว่าอาจจะต้องเก่งหลายภาษา
ครับ
นะครับตอนนี้การสรรหาบุคลากรเนี่ยเราจะทำยังไงครับ
ครับ เออเราสรรหาบุคลากรที่จะเข้ามาคือเอาตำรวจส่วนหนึ่งเป็นตำรวจอยู่แล้วตามท้องที่เนี่ยครับเข้ามาใครจะเข้าตมเนี่ยต้องผ่านการทดสอบภาษาอังกฤษก่อน
ครับ อืมอันดับแรกครับ
พูด อ่าพูดพูดได้เขียนได้นะครับอันดับแรกคือผ่านการทดสอบภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
ส่วน ถ้าเป็นคนภายนอกเลยที่เข้าเป็นตำรวจเนี่ยเรามีรับเหมือนกันนะครับรับเป็นเจ้าที่ตมโดยเฉพาะเนี่ยเรารับร้อยคนที่แล้ว
ครับ
มาคนสมัครมาหมื่นสี่
มือ
เราก็จะคัดเหมือนกันคัดภาษาคัดความรู้ความสามารถแล้วก็มาอบรมของเราให้เป็นวิชาตมเรามีโรงเรียนเขาเรียก
ครับ
Immigration Academy นะครับโรงเรียนที่ทำหน้าที่สอนตมโดยเฉพาะเพราะ
ครับ
อาชีพตมตำรวจตมเนี่ยมันไม่สามารถเรียนจากโรงเรียนตำรวจธรรมดาได้
ใช่ครับ
นะครับมันต้องดูพาสปอร์ตยังไงวีซ่าเป็นยังไง
ใช่
อันไหนปลอมอันไหนจริงลักษณะท่าทางคน อะไรเงี้ยมันต้องดูหลายอย่างนะครับต้องศึกษาเป็นวิชาเฉพาะที่เราเราต้องต้องต้องให้เขาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้
อืมครับ
มีการพัฒนาเยอะๆโดยเฉพาะการพัฒนาคนโรงเรียน Immigration Academy ก็เป็นสิ่งที่ที่เรา ให้เกิด
ครับ
ในยุคนี้ต้องมีเยอะๆเรามีวิทยากร ภายในองค์กรวิทยากรจากต่างประเทศมาช่วยเรานะซึ่งซึ่งเราก็ทำต่อเนื่องอย่างที่เรารับตำรวจมาใหม่เนี่ยเราก็ให้เขาเข้าโรงเรียนนี้นะครับแล้วก็สอนเขา
ครับ
สอนไปแล้วก็ออกไปทำงานออกทำงานสักพักกลับเข้ามาโรงเรียนนี้อีกเอาประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยมาแชร์กันก็ in-service training เราก็จะทำโรงเรียนเนี่ย
ครับ
ให้คนของตมเรามีมีศักยภาพโดยใช้โรงเรียนนี้เป็นหลักครับ
อืมครับก็ฟังดูแล้วก็ยากเหมือนกันนะที่จะเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ ตำรวจตมเพราะว่าต้องเก่งภาษาด้วย
ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ก็ถ้าเกิดทั่วๆไปธรรมดาสมัยก่อนๆก็วิ่งเต้นกันมาเดี๋ยวก็ได้แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะปัจจุบันนี้มันมีการพัฒนาเข้าไปสู่ของประชาคมอาเซียนเราจะต้องเก่งภาษาจริงๆนะครับ
เก่งภาษาเก่งเทคโนโลยีนะครับครับ
ครับไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ไปไม่ทันโลก
ไปไม่ไม่ทันครับนะครับ
ครับเพราะยุคนี้ก็เป็นยุคระบบดิจิตอลนะครับที่อะไรรวดเร็วไปหมดนะครับระบบการสื่อสารไร้พรมแดนนะครับครับเห็นว่าการที่เราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยนะครับแล้วการที่
ครับ
ระบบคัดกรองผู้โดยสารล่วงหน้าหรือว่าที่เขาเรียกว่า เอ บี พี เนี่ยมันเป็นยังไงครับ
เออเป็นระบบซึ่งจริงๆเขาคิดกันไว้นานแล้วนะครับหลายประเทศก็ใช้แล้วนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยความคับคั่งที่สนามบินจะมี
ครับ ครับ
เวลาผู้โดยสารลงเครื่องบินมาเป็นร้อยๆคนเนี่ย
ครับ
เจ้าที่ตมก็ต้องตรวจไปรายคนว่าไอ้คนนี้มีแบ็คลิสต์มีรายชื่อต้องห้ามหรือเปล่าเอ่อพาสปอร์ตที่เอามาปลอมหรือเปล่าวีซ่าปลอมหรือเปล่าจริงหรือเปล่าเนี่ยคือระบบคัดกรองล่วงหน้าเป็นระบบที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างประเทศต่างๆนะครับ
ใช่ ครับ ครับ
อย่างผู้โดยสารที่จะขึ้นมาจากอเมริกา นะครับพอกำลังจะขึ้นปั๊บเนี่ยทางอเมริกาก็จะส่งรายชื่อมาให้ก่อน
ครับอืม
นะครับ ส่งรายชื่อมาให้ที่ตมเราตมเราก็ตรวจสอบปั๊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 บ เช็คมามี เป็นชื่อต้องห้ามไหมมีอะไรไหมถ้าไม่มีปั๊บเราก็ตอบเข้าไป
อืม
ตอบไปเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ
ครับ
ทางนู้นก็อนุญาตขึ้นเครื่องมาได้
อ๋อก็รวดเร็วเลยครับ
ครับต้องตอบเลย
ก็นี่คือผู้โดยสารยังไม่ทันขึ้นเครื่องเลย
นะฮะต้องตรวจสอบก่อน
รู้ว่าจะมาประเทศไทยก็ประเทศไทยตรวจสอบละ
อ่าถ้าถ้าเราเจอแบ็คลิสต์เจออะไรที่ต้องห้ามเราก็ปฏิเสธไปเลยคนนี้ไม่ให้ขึ้นเครื่องนะ
อืมครับ
ทางนู้นก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายว่าคนก็เข้ามามาถึงปั๊บมาถึงประเทศเราเราปฏิเสธเขา
จะถูก
เขาเสียสายการบินก็จะเสียตังค์ด้วยเสียอะไรเยอะแยะเลยเป็นระบบซึ่ง
ต้องเสียค่าตั๋ว ใช่ครับ
พอถ้าเราทำแบบนี้ปั๊บเนี่ย พอเขาเข้ามาประเทศไทยปั๊บ เจ้าที่ตมก็ตรวจง่ายแล้วเพราะเราตรวจไว้ล่วงหน้าแล้ว
อืมครับ ครับ
เนี่ยมาถึงก็แค่ขีดข้อมูลเล็กน้อยก็ผ่านด่านเข้ามา
ตรงนี้ตรงนี้ปัจจุบันมีหรือยังครับ
ยังไม่มีครับ
อ๋อยังไม่มีครับ
มีใช้เฉพาะบางประเทศที่เขา เขามีเทคโนโลยีสูงๆ
อ๋อครับ
ใช้ไม่กี่ประเทศคราวนี้ประเทศไทยเราเนี่ยรัฐบาลยุคก่อนๆเนี่ยคิดตัวนี้ไว้นานแล้วนะก็แล้วก็จะมาสำเร็จยุคนี้แหละครับ
ครับ อืม
ยุคนี้ประมาณกลางปีห้าห้าสิบหกเนี่ย
ห้าหก ครับ
ระบบนี้จะใช้แล้วนะครับใช้แล้วสำหรับ ประเทศไทยเราใครจะเข้ามาเนี่ย ประเทศต้นทางต้องส่งข้อมูลมาก่อนนะครับแล้วเราตอบไป
ที่จริงครับ เพราะว่าเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนี้ถ้ามีระบบนี้เนี่ยผมว่ามันง่ายต่อการตรวจสอบมากแล้วก็ง่ายต่อการป้องกันความมั่นคงในประเทศเราด้วย
ฮะฮะ ใช่ หน้าด่านก็จะเร็วด้วยครับเข้ามาปั๊บเนี่ยเราไม่ต้องตรวจอะไรมากมายเลยปุ๊บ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 เข้ามา
ใช่ครับ อืม ครับผมครับ
เร็วอันนี้ก็จะเป็นสิ่งดี
ตรงนี้มันก็คัดกรองไปในตัวพร้อม
ฮะถูกต้องฮะถูกต้อง
เอ๊ะอย่างนี้ถ้าเกิดว่า กรณีเป็นคนร้ายข้ามชาติที่จะเข้ามาในประเทศเราหลบหนีเข้ามาปุ๊บเนี้ยเราปล่อยให้เขามาแล้วเราจับกุมไหม
ก็ได้
ได้ครับ
ก็เป็นความร่วมมือกันเดี๋ยวรายนี้แต่ปกติประเทศต้นทางเนี่ยเขาก็ก็จะจะจับไปตั้งแต่ต้นแล้ว
อ๋อครับผม
แต่ว่าถ้าเรารู้ข้อมูลเราเอ๊ะรายนี้เราอยากจะจับที่ประเทศไทยเรา
อืม
เราก็บอกเข้ามาได้เลยเข้ามาปั๊บเรามาถึงปั๊บเราก็ดักรอจับ ก็ง่ายครับง่ายครับง่าย
ครับผม ระบบนี้ก็จะมีการเชื่อมโยงกับทุกประเทศเลยครับ
ทุกประเทศครับทุกประเทศครับเราก็ตอนนี้อยู่ที่การท่าอากาศยานกำลังหาหมายว่าผู้ผู้มาดำเนินการเรื่องนี้นะครับ
อืม อ๋อครับผม
นะครับซึ่งซึ่งส่วนหนึ่งคือต้องคิดค่าค่าบริการจากผู้โดยสารบ้างเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยนะครับเพื่อไปเป็นค่าบริการของผู้ให้บริการกับค่าใช้จ่ายของส่วนต่างๆนะครับ
อ๋อครับ เท่าเท่าที่ทราบมานี่ก็ไม่น่าจะเกินห้าบาทนะครับประมาณนั้นเลยครับ
ครับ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 คนก็ไม่เขียนไม่กี่ตังค์ครับครับผมครับ
ครับ ครับผมครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเหมาะเลยครับที่เราจะได้นำมาใช้ในประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับแล้วก็จะเป็น ช่วงระหว่างที่จะย่างก้าวเข้าไปสู่ประชาคมอาเซียนนะครับที่จะมีประชาชนชาวต่างชาตินะครับเป็นจำนวนมากนะครับถึงสิบประเทศที่จะเข้าออกในประเทศไทยบ้างก็จะมาทำธุรกิจบ้างบ้างก็จะเข้ามาท่องเที่ยวนะครับก็จะทำให้ควบคุมและก็ดูแลนะครับในการป้องกันความมั่นคงของประเทศเราได้อย่างดีเลยครับก็น่าจะมีการผลักดันให้รีบได้ใช้ระบบนี้เร็วๆนะครับครับผมครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกับท่านผู้บัญชาการกันต่อเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านมีโครงการต่างๆที่อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวและก็ชาวต่างชาติและก็ประชาชนคนไทยที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่พบกันครับ